True Moment วันนี้ขอเสนอ สุดยอด Top Vote ประจำซีซั่น6จากที่คุณเห็นนะครับผมไม่ใช่ตลาดนัดและตลาดสดที่ไหน แต่เป็นเหล่าบรรดาผู้ที่โหวตให้กับเหล่านักล่าฝันประจำ True Academy Fantasia ซีซั่น6มากที่สุด ไม่ใช่ง่ายเลยครับกับการเป็นนักล่าฝัน ชีวิตต้องหลบหลบซ่อนๆตลอดเวลา ไม่สามารถเดินดินตามปกติได้ คิดดูครับห้องไว้มีให้เล่นอะไรเข้าไปไม่ได้ และดูห้องที่พวกเราต้องอยู่กันนะครับ ละโหฐานมาก โอ้โหโอโถงไหมล่ะครับ นับร้อยชีวิตอยู่มันที่เดียวกันนี่แหละครับ อ่ะงั้นถามความรู้สึกกันหน่อย
รู้สึกดีมากเลย
ยังไม่ได้ถามเลย ถ้างั้นขอสั้นๆคนละคำรู้สึกไงกับวันนี้ครับที่ได้พบกับเหล่า Top Vote ของแต่ละคน ช่างมันเถอะครับน้องสั้นมากเลย
อะไรยังฟังไม่ทันเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจค่ะ ปลื้ม ดีใจที่ได้เห็นหน้าค่ะ
happy มากค่ะ
สนิทกันอยู่อะ คำถามขอทุกคำถามอีกครั้งครับ
สุดยอด
สุดยอดครับพี่ชัย
ทำไมเราหล่อจัง
น้องขอแก้ตัว
ทุกคนคือทุกๆสิ่งค่ะ
ขอคำเดียวให้มา5ปวดใจมาก
คือว่าตอนแรกเนี่ย สวยมาก ตรงนี้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องเห็นพอเลยจะถ่ายกับซานีค่ะ สองคนเลยค่ะ พี่ทำตัวยากค่ะ
มีเมื่อกี้น้องตัวเล็กๆคนหนึ่งให้อ่ะ
กินมงคลศิลปีครับ น้องให้อะไรมาครับวันนี้
เนี่ยน้องหนึ่งขอลายเซ็นแล้วก็น้องก็ให้นี่มา
เพลงได้เปล่า แฮปมา Jingle bell jingle bell jingle the world
วันนี้ฝนตกไหม
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ไม่รู้เบื่อมากเลยค่ะฝนตก
แล้ววันนั้นยุงกัดเหรอ
ยุงกัดคือเป็นตุ่นเหรอค่ะ
แล้วมันยุงกัดทั้งวันเปล่า
ทั้งวันเลยค่ะเจ็บค่ะ
แล้วทำยังไงกับยุงอ่ะ
ก็จะไม่รู้ตอนแรกไม่กล้าตีค่ะคุณแม่ผาดิสอนว่าอย่าตียุงค่ะแต่ว่ารูปค่ะแล้วยุงมันจงไปตายแอะค่ะ
โอ้ยใหญ่หัวเราะเจ็บ
ตายแอะ
แล้วถ้าฝนตกแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ฝนตกแล้วก็ต้นหนีฝนกลางร่มนะคะทุกคน โอเคค่ะให้ผมไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใครบอกการเป็นนักล่าฝันเป็นเรื่องง่าย สติแตกกันไปแล้วครับ3 เดือน
โอ้ยมันมีชื่อด้วยชื่อจินนี่ไมโครโฟน
ชื่อจริง
ทำไมถูๆแล้วมียักษ์ออกมา
วิธีใช้ใช้เล่น วิธีใช้เขียนวิธี
วิธีใช้ใช้เล่นโอ้ยเขาใช้อมเล่นมา
ใช้เล่น
อ่ะละ
วิธีใช้ใช้เล่นแต่เล่นอะไรนี้คิดเอาเองคำแนะนำห้ามนำเข้าปาก
<laughs> แสดงว่าอมไม่ได้ถูกแล้วแสดงว่าอมไม่ได้
คำเตือนไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า3 ปีเล่นไม่ได้นะเนี่ย
อายุสมองหรือเปล่า
ถูก
โอเค
ถูกผู้หญิงก็ถูกจี
ถูกไหมที่เขาพูดแต่ถูกไหม
ถูกค่ะ ถูกชุดยันพูดถูกทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ยอย่าหัวเราะ เจ็บ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, I know nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. Nandali nobody, nobody, nobody.
ซอนอยู่ในโหมดกำลัง process
อะไร
น้องซอนวันนี้เหนื่อยไหมครับกับการต้องทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานา
ยังไม่เริ่มเหนื่อยเลยค่ะ
เหรอครับแล้วที่ผ่านมานี่ทำกิจกรรมมาต่างๆในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากออกจากบ้านนี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ ถึงแม้มันจะแบบมีแบบว่าเหนื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกค่ะ
ชานรงค์หอมชิดครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับกับการพบกับเหล่า Top Vote ของพวกเราในวันนี้
อุ้ยสนุกครับเจอผู้มีพระคุณครับโหวตให้เราเยอะเป็นอันดับต้นๆเลย
อันดับต้นๆเลยทีเดียว
ก็ได้มาเจอกัน
แล้วแบบว่า ได้พูดคุยอะไรกันบ้างเมื่อกี้ไปเจอเหล่า Top Vote
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ให้ลายเซ็นครับแล้วก็พาไปมุมโปรดของเราก็คือตรง
ห้องน้ำชายส้วมที่3
ไม่ใช่ครับ อ่างล้างหน้ากับของกิน
ของกินใช่ไหมเราได้กินแล้วแบ่งเขากินบ้างปะ
ตรงนั้นนะ อะไรนะ
ได้แบ่งเขาบ้าง
ก็เมื่อกี้ก็บอกเขาไปแล้วบอกว่าจะทานอะไรเดี๋ยวผมเวฟให้ครับ
อ๋อโอเคครับแล้วจ่ายตังค์กับสปอนเซอร์กันเอง
ใช่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเราน่ารักที่สุดครับผู้ชายคนนี้ คงต้องจากกันชั่วครู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่